เรือดำน้ำ10,000ชนะ
คุณมาเล่นได้ไงการพนัน
ไม่ได้เละไงก็ลองดูไงผมว่าเรือดำน้ำผมชนะไง10,000ไง
เด็กๆน้องๆหนูๆเอาดูเอาไปอย่างนะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
อ้าวมือหนึ่ง
เอ้าไม่ไปแล้ว
ไปเฮียอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ไปไหนไม่ได้เนี่ย
เนี่ยทางเขามีให้วิ่งข้างล่างไม่วิ่งโอ้ยไม่น่าเป็นผู้นำเนอะโง่ชิบหายลุง
คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาที่แตกที่แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย สวัสดีครับผมแป้งวันว่างๆครับ
ไม่ใช่นะ อะไรมันเบิร์ดวันว่างๆ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องแป้งฝุ่นด้วยเอาอีกแล้วกูเอากันอีกแล้ว เพื่อ
ไม่รู้
โอ้ยเฮียฝนมาอีกแล้ววันนี้ครับเราสองคนจะไปทัวร์เรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินครับพี่น้องประชาชนนะจะมีรถถังกับเรือดำน้ำมาอีกเมื่อไหร่วันนี้ครับจัดให้ตามคำขอครับไม่มีอะไรมากมายครับไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนโดยรถส่วนตัว เรา เพื่อ
ไม่รู้
วันนี้จะไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนครับรถถังและเรือดำน้ำก่อนอื่นต้องขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับเทวา ATV บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการที่ให้รถของเรามาเป็นรถถังกับเรือดำน้ำใครสนใจครับ ATV คันนี้ 30,000 ต้นๆไปที่เพจนี่ขึ้นลิงก์ตรงนี้ภาพตรงนี้ ขอบคุณมากๆครับเทวา ATV มาเพื่อเสียเวลาครับพี่น้องประชาชน เพื่อ
ไม่รู้
ไป let's go
รถดับอะทำไงอะ
ไม่ใช่ทุทีที ทีทีทีเนี่ย
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ เสือกควยอะไรล่ะอีดอก
หงุดหงิดกับตัวจริงก็พอแล้วต้องมาหงุดหงิดกับไอ้ตัวปลอมคนนี้ โอ้ ไปไหนกันนะ ไปแต่ไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนนะครับนะเราก็เห็นใครเดี๋ยวเราช่วยเหลือนะพี่น้องประชาชน ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะวันนี้ผมจะมาลองประสิทธิภาพนะของรถถังและเรือดำน้ำนะครับให้กับทุกท่านได้ดูกันหรือว่ารีวิวกันไปในตัวนะว่าเฮ้ยการที่เรามีเรือดำน้ำเราซื้อมารถถังเราซื้อมาประสิทธิภาพเป็นยังไงทนแข็งแรงบึกบึนหรือเปล่านะหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อให้ประเทศไทยของเราจะไปข้างหน้าได้นะ อ่ะไปดูดีกว่านะ ลุง
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้อีกแล้ว เย้ยเอ้าไปดูครับ โอ้
เรือดำน้ำ10,000ชนะ
อ่ะ
เรือดำน้ำ10,000ชนะ
คุณมาเล่นได้ไงการพนัน
ไม่ได้เล่นไงก็ลองดูไงผมว่าเรือดำน้ำผมชนะไง10,000ไง
เด็กๆน้องๆหนูๆเอาดูเอาไปอย่างนะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะ10,000
10,000นะ
โอเค
นี่ดีกว่าไม่เอา10,000ดีกว่า
เอาอะไร
ใครแพ้กระโดดน้ำดีกว่า เฮ้ยไปไหนอ่ะ
<laughs>
ใครแพ้กระโดดน้ำกระโดดน้ำไม่เอา10,000
ไอ้โก ลงกันทั้งคันเลยนะ
เออทั้งคันเลย อ่ะ
<laughs>
ใครแพ้แล้วไม่ทำลูกหมาเลยเอา ไอ้หมา เพื่ออะไร เฮ้ยเฮีย เอาไม่ไปแล้ว
ไปเฮียอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ไปไหนไม่ได้เนี่ย
เนี่ยทางเขามีให้วิ่งข้างล่างไม่วิ่งโอ้ยไม่น่าเป็นผู้นำเนอะโง่ชิบหายลุง ดันตูดดันตูด
โอ๊ย
อะไรอะ น่าเล่น
กลับบ้านเถอะ
ฮะ
กลับบ้านเถอะ
แค่นี้มึงร้อง มึงดูกูนี่
ผงซักฟอกต้องเข้ากูแล้วล่ะ
หมื่นเลยนะ
อะ
ไม่เอาหมื่นมึงโดดน้ำเอา
โดดอีกแล้ว
เออ
เนี่ยเอารถขึ้นนี่กูก่อนเนี่ย
ไป ไอ้เหี้ย ไอ้เวน
ชูมือขึ้นชูมือเอาหมุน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 ใส่เอวมาใส่เอวเอาหมุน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 
ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายแป๊บเดียวฝนก็ตกเรือดำน้ำก็หลุด
รีวิวไงรีวิวรถให้เขาสะเทินน้ำสะเทินบกไง กลัวอะไรกับฝน
ผมไม่รู้จริงครับพี่น้องประชาชนผมจะทำคลิปได้อีกนานขนาดไหนทุกคนกำลังใจของทุกคนก็สำคัญนะแต่ผมไม่รู้นะครับ ผมจะทำอะไรต่อไปดีมันก็ไม่ช่วยอะไรผมเบื่อนะแต่ผมยังไงผมก็ไม่ออกนะครับ แอคทำไมอ่ะ จะจบไวเหลือเกินคลิปนี้พี่น้องประชาชนกูยังไม่ได้ไปลุยที่ไหนเลยเนี่ยตาย หมดแล้ว YouTube แป้งฝุ่น
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าเองเดินตอนเชฟพันรอบเลย
เรือดำน้ำก็กระพือปีกแล้วไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรของมันเนี่ย